สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เล็กอีกเช่นเคยนะคะ สวัสดีทุกๆคน วันนี้พี่เล็กจะมาเตือนเรื่องของการ เพิ่มปริมาณน้ำมันมะพร้าวที่ใช้ ผสมกับกาแฟดำนะคะ พี่เล็กทำคลิปเกี่ยวกับน้ำมันมะพร้าวกาแฟดำเนี่ยออกมาหลายคลิปมากนะคะ และทุกๆคลิปเนี่ยพี่เล็กก็จะเตือนว่าการที่เราจะ รับประทานน้ำมันมะพร้าวในปริมาณไหนที่จะเหมาะสม อันนี้ พูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในกรณีที่ท่านเพิ่งจะเริ่มหัดกินน้ำมันมะพร้าวนะคะ ปริมาณที่เหมาะสมก็คือ หนึ่งช้อนชาต่อกาแฟ หนึ่งแก้วนะคะ หนึ่งแก้ว มาตรฐานกาแฟนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวน้ำมันมะพร้าวเนี่ยเขาเร่งการเผาผลาญบวกกับถ้าเราเอาไปผสมกับน้ำมันผสมกับกาแฟดำเนี่ย มันจะทำให้หัวใจเราเต้นเร็ว อันนี้ยกตัวอย่างของพี่นะคะพี่เริ่มกินน้ำมันมะพร้าวเนี่ยต่อเนื่องมาเนี่ยสามเดือนนะคะสามเดือนนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ตุลา ตั้งแต่ วันที่ประมาณวันที่ยี่สิบแปดตุลามา ต่อเนื่องมาเลยนะคะเป็นเวลาสามเดือน ในช่วงหนึ่งเดือนแรกนะคะคือหลังจาก ตลอดเดือนพฤศจิกายน พี่ใช้หนึ่งช้อนชาผสมลงไปกาแฟดำแค่วันละวันละแก้วแค่นั้นนะคะพี่กินพี่กินก่อนอาหารเช้า แค่นั้นแล้วก็ค่อยออกกำลังกายทีนี้พอผ่านไปเดือนหนึ่งพี่ก็คิดว่าเฮ้ยร่างกายพี่มันคุ้นเคยกับน้ำมันมะพร้าวมะพร้าวแล้วนะ ก็เลยขอเพิ่มปริมาณคือน้ำหนักตอนนั้นอยู่ที่ห้าสิบสี่ไง ห้าสิบสี่จุดห้า เนี่ยสามารถตามที่ข้อมูลให้ไว้เนี่ยเราสามารถที่จะรับประทานได้ถึงสามช้อนโต๊ะ วันนั้นเนี่ย พี่ก็แบบว่าเพิ่มเลย เพิ่มไปเป็นสามช้อนโต๊ะ วันนั้นเนี่ยโชคดีที่ไม่ได้ออกไปทำงานไม่ได้ขับรถปรากฏว่าพอดื่ม ดื่มลงไปปุ๊บ ใช้เวลานานนะคะเพราะว่ามันผะอืดผะอม ทำไมถึงผะอืดผะอมเดี๋ยวให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ พี่เล็กใช้แก้วใสเพื่อที่ว่าจะให้เพื่อนๆเห็น ข้างบนนี้คือตัวน้ำมันมะพร้าวนะคะ ตัวน้ำมันมะพร้าว มันมันเยอะขนาดนี้นะคะสามช้อนโต๊ะทำให้กินยากแล้วก็รู้สึกผะอืดผะอมแต่พี่ก็พยายามกินจนหมด หนึ่งแก้วเนี่ย กินจนหมดวันนั้นพอกินผ่านไปปุ๊บสักประมาณ ห้านาทีหัวใจเริ่มเต้นเร็วเต้นเร็วใครที่เคยกินยาลดความอ้วนนะคะแบบนั้นเลยหัวใจเราจะเต้นเร็วใช่ไหมคะมันบีบบีบแล้วก็ อยู่เนี่ย ตกใจมาก วันตอนนั้นน่ะนั่งนิ่งๆแล้วก็หายใจเข้า ออกแล้วก็ไม่ไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย ไม่ทำอะไรที่แบบว่าที่มันจะต้องออกแรงมาก ข้าวออกข้าวออกอยู่ประมาณชั่วโมงหนึ่งถึงดีขึ้น ตกใจมาก เราก็ตกใจทั้งทั้งที่เราแบบเรามีความมั่นใจว่าเรากินน้ำมันมะพร้าวกับกาแฟดำเนี่ยต่อเนื่องทุกวันเป็นเวลาหนึ่งเดือน ร่างกายคุ้นชินแล้วปรากฏว่าไม่เลยนะคะ วันแรกที่เพิ่มปริมาณน้ำมันมะพร้าวลงไปนั้นน่ะ หัวใจเต้นเร็วมากเต้นเร็วแบบ จับหัวใจดูเต้นตุ๊บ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 เลยเหมือนคนที่กินยาลดความอ้วนนะคะ มันจะบีบหัวใจอย่างนั้น ครึ่งชั่วโมงหาย ตกใจ อันนี้จะเลยมาเตือนกันว่า ท่านที่ต้องการเพิ่มปริมาณน้ำมันมะพร้าวเนี่ย กรุณาอย่าเพิ่มแบบก้าวกระโดด ให้คุณเพิ่ม สมมติว่าตอนเนี้ยคุณกินหนึ่งช้อนชาใช่ไหม ให้เพิ่ม ให้เพิ่มอยู่ที่ครั้งละหนึ่งช้อนชา หรือจะให้ดีเพิ่มครั้งละครึ่งช้อนชา ค่อยๆเพิ่มไปจนถึงในระดับที่ร่างกายเรามัน เอ่อ ที่น้ำหนักเรากำหนดไว้ อย่างเช่นหนักอยู่ที่ห้าสิบห้า เขา ให้ใส่ได้เต็มที่สามช้อนโต๊ะ ค่อยๆเพิ่มให้ขึ้นนะคะ อันนี้เตือนไว้ เพราะว่าพี่เป็นคนที่แบบว่าธาตุแข็งนะ แล้วก็กินกาแฟดำเนี่ยมาหลายปี แล้วก็มั่นใจมากว่าเรากินกาแฟดำใส่น้ำมันมะพร้าวมาแบบว่าต่อเนื่อง ก็ยังมีอาการนั้นอยู่นะคะ พอวันที่สองพี่ลองอีกดูซิว่าจะเป็นยังไง ปรากฏว่าคราวนี้ไม่ ไม่หัวใจไม่เต้นแล้วนะคะ แต่ว่าพี่ไม่กินเพราะไม่ได้ พี่ไม่ พี่ไม่กินทีละสามช้อนโต๊ะ เพราะว่ามันเลี่ยน อย่างที่ให้ มันเลี่ยนและดื่มยากมาก ทุกวันนี้พี่กินแค่ครั้งละเนี่ยหนึ่งช้อนชา ต่อกาแฟแก้วแค่นี้ค่ะ วันละหนึ่ง หนึ่งครั้งพอตอนเช้าก่อนอาหารนะคะ กินแล้วถ้ามีเวลาเนี่ยออกกำลังกายเลย แล้วค่อยมากินข้าวก็ได้ หรือว่าใครไม่มีแรงก็ตื่นเช้ามาปุ๊บ กาแฟดำน้ำมันมะพร้าวดื่มปุ๊บ รอสักนิดนึงแล้วก็กินข้าวนะคะ รออีก กินข้าวตอนเช้าอย่ากินจนแน่นมากนะคะ แล้วก็ออกกำลังกาย ทีนี้ พี่ทำคลิป การออกกำลังกายไปว่าการออกกำลังกายร่วมกับการ รับประทานน้ำมันมะพร้าวเนี่ยทำคลิปให้แล้วนะคะ เดี๋ยวพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่งก็ได้ อย่างเช่นตอนเช้าตื่นมาปุ๊บกาแฟดำน้ำมันมะพร้าวพี่หนูไม่มีเวลามาออกตอนเย็นได้ไหมได้เพราะพี่ก็ทำบ่อยๆเพราะตอนเช้าก็ไม่มีเวลาแต่ว่าตอนเย็นนั้นน่ะไม่ต้องมากินน้ำมันมะพร้าวอีกแล้วนะคะให้กินไว้ตอนเช้าเลยแล้วตอนเย็นค่อยมาออกอีกทีก็ได้แบบนี้นะคะหรือว่าวันไหนที่รู้ว่าไม่มีโอกาสที่จะออกกำลังกายได้ก็ไม่ต้องใส่น้ำมันมะพร้าวในกาแฟดำเป็นกาแฟดำเพียวๆนะคะถ้ากาแฟดำเพียวๆกินหลังอาหาร กินได้เต็มที่ถึงสามแก้วสำหรับพี่แต่ใครธาตุอ่อนสองแก้วพอนะคะหลังบ่ายสี่ไม่ต้องกินนะคะเพราะว่าจะนอนไม่หลับหรือถ้าใครคิดว่านอนหลับตอนเย็นน่ะก่อนออกกำลังกายดื่มกาแฟดำหนึ่งแก้วนะคะก่อนออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงอ่าครึ่งครึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมง แล้วออกกำลังกายจะทำให้เราว่าร่างกายมันแบบว่า กระปี้กระเป๋าตื่นตัว มีแรงที่จะบีด มีแรงที่จะออกกำลังกายเยอะขึ้นนั่นเองนะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ในเรื่องของการเพิ่มปริมาณกา น้ำมันมะพร้าวในกาแฟดำค่อยๆเพิ่มใจเย็นๆนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ